โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ The Arcana Fantasy นะครับ ผมจะพามาทำงานช่างไฟฟ้ากันนะครับ หรือว่าช่างที่ซ่อมหม้อแปลงกันนะครับ คืองานนี้ในเซิร์ฟนี้อาจจะสมจริงนิดนึงนะครับ ก็คือสามารถกดเอาบันไดมาใส่ตรง เสาได้นะครับ แล้วก็ขึ้นไป สามารถกด N ซ่อมหม้อแปลงได้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับทุกผมนะครับ 2K FM ครับ อยู่กับเซิร์ฟ The Arcana Fantasy นะครับ วันนี้เราจะไปทำงาน แต่วันนี้ผมจะไปสอนทำงานอันนี้กันนะครับ ทับ G เพจขึ้นมานะครับ เอาเน็ตไปกันเน็ตสัตว์เน็ตกูไปกันโอ้เนี่ยมันจะมีสถานที่นะครับกับ จุดฟาร์มของนะครับเนี่ยผมจะพาไปทำงานซ่อมเสาไฟฟ้านะครับ โอเคนะครับ แต่ทุกคนจะขี่รถไปก็ได้นะครับ ตรงหน้าปราสาทมันมีรถอยู่นะผมจะบินไปแล้วกันนะครับ เอาใส่ไม่ติดอีกแล้ว <laughs> เป็นงี้แหละครับ ขนมานะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะวะไอเดี๋ยวเราจะไป จุดทำงานกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วผมก็ลงเลยแล้วกันนะครับ นี่ เอา โอเคลวกเสร็จเรียบร้อยนี่ครับเรามาตรงนี้นะครับ คืองานนี้มันเอาเฮ้ยเฮ้ยเอา what the fuck งง ของราคาที่แอดตั้งไว้ โอเคนะครับ ให้เรามากด N ตรงนี้นะครับ เพื่อรับงานนะครับ โอเค แล้วมันก็จะมีจุดที่เราไปซ่อมเสาไฟให้ไปซ่อมหม้อแปลงนะครับ มันจะสุ่มจุดนะครับ ตรงนี้บ้าง ตรงอื่นบ้างนะครับ แล้วก็ ตรงนี้บ้างนะครับ ผมก็รู้แค่ประมาณ2จุดนี่แหละ ไม่รู้มันมีตรงอื่นบ้างหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าใครอยากไปจุด spawn ก็ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ จะกลับจุด spawn ใช่ไหม นี่มาตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีควันอยู่ตรงนี้ให้กด N นะครับ ควันมันอาจจะคนละสีนะ เพราะผมลง mod ภาพสวยไปนะครับ ลง ENB โอเคให้เราขึ้นรถมานะครับ แล้วเรากด N start นะครับ แล้วเราก็ไปตามจุดได้เลยนะครับท่านผู้ชม ฮะทำไมตัวละครผมมีไฟ เอ้าอะไรวะเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นที่อันนั้นไม้กวาดนะครับ แต่ผมเก็บไม้กวาดไม่ได้เพราะว่า ผมไม่ได้เติมมานา แต่ว่ามันน่าจะบั๊กอยู่มั้ง แล้วแบบใส่มานาปุ๊บแล้วแม่งหมด ไม่ได้ใช้ไม้กวาดแต่เสือกหมดอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่อยากเติมนะครับ ก็ไว้อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ถึงเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ งานนี้คือมันไม่ใช่ซ่อมเสาไฟนะครับ แต่ว่ามันซ่อมหม้อแปลงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับถ้าเรามาถึงจุดแล้วนะครับ เราก็กดลงรถได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าลงรถเสร็จแล้วนะครับ ถ้าไม่กวาดบักผมขออภัยด้วยนะครับ ให้เรามาหลังรถแล้วก็กดหยิบบันไดนะครับ แล้วมากด N ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเดินขึ้นบันไดไปเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้ถึงมอเปรของเรานะครับ แล้วเราก็กด N ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ รอจนกว่าหลอดมันจะเต็มนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ ให้เรา เดี๋ยวมันใกล้เสร็จแล้ว โอเคครับ ถ้าเสร็จแล้วมันจะเขียนบอก ให้เราไปรับเงินที่จุดที่เรา ไปกดทำงานอ่ะนั่นแหละ ให้เราไปส่งงานนะครับ แล้วบันได5วิมันจะหายไปนะครับ บันไดนะครับ5วิมันจะหายนะครับ โอเคนะครับ ให้เรากลับไปจุดที่เราสมัครงานนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับเราก็มาถึงจุดเกิดเอ้ยจุดรับงานแล้วนะครับ ให้เรามากดส่งงานนะครับ ที่เรากดรับงานเลยนะครับ เนี่ย จุดที่เราไปกดรับงานเพื่อใส่ชุดเลยนะครับ เนี่ยให้เรากด N ส่งงาน เอา โอเค จะได้มา150นะครับ ถ้าเราอยากทำอีกนะครับ ให้เรากด N อีกหนึ่งรอบได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับงานนี้นะครับ ถ้าทุกคนบั๊กกด N สมัครงานไม่ได้ หรืออะไรให้แอดติออกเซิร์ฟได้แล้วก็ทำใหม่ได้เลยนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทุกคนบ๊ายบายผมไปทำต่อละ เอาเงินไปซื้อมานาดีกว่า